ผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมา ก็ได้เดินทางมาร่วมรายการเช้านี้ที่โคราชทาง KCTV ค่ะ ที่สถานีโทรทัศน์เคเบิลทีวี KCTV นายมารุตชุ่มขุนทศผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาหมายเลข 3 ได้เดินทางมาร่วมรายการเช้านี้ที่โคราชของ KCTV ที่มีนายพดุงจตุรพักษ์เป็นผู้ดำเนินรายการ โดยในรายการนะคะได้มีการพูดถึงแนวทางในการพัฒนาเมืองโคราช เทศบาลที่ดียุคใหม่ ไม่ใช่แค่ซ่อมถนนให้เรียบ แต่ต้องวางอนาคตให้เมือง โคราชต้องการผู้นำที่เข้าใจทั้งเศรษฐกิจ เทคโนโลยีและชีวิตประชาชน โดยนายมารุตได้นำเสนอ 3 บทบาทใหม่ของเทศบาลที่ไม่เคยมีมาก่อนค่ะ เริ่มจากการอำนวยความสะดวกทั่วระบบ ไม่ให้ราชการเป็นอุปสรรคของธุรกิจ การเชื่อมโยงภาคเกษตร อุตสาหกรรม การศึกษา ให้ทุกคนโตไปด้วยกัน และการส่งเสริมแรงงานในเมืองให้มีทักษะตรงตลาด ไม่ต้องย้ายออกไปไกลบ้าน เพราะเมืองที่ดีไม่ใช่แค่ถนนดีน้ำไม่ท่วม แต่คือเมืองที่สร้างโอกาสให้กับทุกคนอย่างเท่าเทียม โคราชต้องเดินไปข้างหน้า เทศบาลต้องเข้าใจในอนาคต
ตัวนี้ต้องทำการบ้านให้ชัดให้อธิบายให้ชัดว่านายกไม่จำเป็นจะต้องเป็นทีมเดียวกับสทเพราะว่าวันนี้ เมืองไทยวิกฤตมากเรื่องการตรวจสอบ แล้วการที่นายกกับสททีมเดียวกันเนี่ยมันพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่า20 ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันไร้การตรวจสอบ นายกกับสทยกมือกันสนับสนุนโครงการกันคนก็บอกว่าอย่างนี้มารุตก็เดินหน้าไม่ได้สิถ้าไม่มีสทยกมือให้ผมก็เอ๊ะรัฐธรรมนูญไม่มีเจตนารมณ์ให้2หน่วยงานเนี้ยเป็นทีมเดียวกันนะ เพราะมันต้องกาคนละใบ ซึ่งควรจะมาคานอำนาจซึ่งกันและกันและตรวจสอบซึ่งกันและกันวันนี้ถนนไม่ดีเนี่ยใครเคยสทเคยว่านายกไหม วันนี้น้ำไม่ไหลทั้งเมืองเนี่ยสทเคยยกมืออภิปรายนายกไหม มันไม่มีเกิดขึ้นในบ้านเราเพราะฉะนั้นวันนี้ผมต้องนำเสนอเรื่องนี้ว่า มารุตคือคนปกติที่มาลงคนเดียวกระบวนการที่ไม่ปกติคือการเอานายกกับสทคู่กัน มันทำให้การตรวจสอบมันหายไปเรื่องนี้คือสิ่งที่อยากจะนำเสนอให้ทุกคนในจังหวัดโคราชเห็นภาพนะครับนโยบายเราหลากหลายมากนะครับเราทำ9กลุ่มใหญ่ๆแล้วก็ไม่ลืมกลุ่มไหนไว้ข้างหลังเราใช้คำว่า inclusive city คือเมืองที่ไม่ได้ลืมกลุ่มไหนเลย เพราะฉะนั้นเราจะมีภาพที่ช่วงต้นเราพูดถึงเมืองที่มีการออกแบบถนนเพื่อให้คนพิการสามารถใช้วีลแชร์ได้บนฟุตบาทนะครับ เรามี2เรื่องเรื่องที่เป็นการซ่อม ต้องซ่อมก่อน ต้องซ่อมไปด้วยทำไปด้วยก็คือซ่อมถนนซ่อมน้ำประปาซ่อมเรื่องขยะ แต่เราก็ต้องสร้างวิถีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นอย่างถนนกิจกรรมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ งานสร้างสรรค์ของเมืองอนุรักษ์สิ่งที่โคราชมีอนุรักษ์ภาษาโคราชอนุรักษ์ รถสามล้อปั่น อนุรักษ์สถานที่เมืองโบราณต่างๆของเรา เรื่องพวกนี้จะต้องเอาถูกมาทำให้กลายเป็นเศรษฐกิจใหม่ของเมืองโคราชที่เรียกว่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับพอเราได้บลูพรินท์พวกนี้ขึ้นมา คนรุ่นใหม่จะรู้สึกว่าเมืองโคราชเต็มไปด้วยโอกาสที่จะเดินไปข้างหน้าและอยากจะอยู่ที่เมืองโคราช ตัวเลขการลดลงของประชากรที่ดิ่งลงจะหยุดลงและค่อยๆเพิ่มขึ้น อันนี้คืออนาคตของเมืองโคราชครับโอ้ทุกอย่างต้องซ่อมภายใน6เดือน อันนี้คือคำว่า6เดือน Smart City ที่ดองมานานค้างมานาน Smart Health ระบบสุขภาพของเราที่มี QR Code สำหรับคนเฒ่าคนแก่อยู่บ้านหกล้มที่ไหน รถสแกน QR จะต้องรู้เลยว่าบ้านเขาอยู่ที่ไหนจะไปโรงพยาบาลอะไรกรุ๊ปเลือดอะไร Smart Kids ที่เด็กที่อยู่โรงเรียน จะต้องสามารถที่จะมีแอปพลิเคชันมีไลน์กลุ่มที่สามารถจะสแกนได้ว่าลูกมาถึงที่โรงเรียนแล้ว ไม่ลืมเขาค้างไว้ที่รถตู้ไม่ลืมเขาค้างไว้ที่โรงเรียนโรงเรียนรับผิดชอบโรงเรียนให้อาหารกลางวันอะไรมีภาพส่งไปให้ผู้ปกครองดูเรียกว่าระบบ Smart Kids ผลการเรียนเป็นอย่างไรระบบเทศบาลจะต้องยกระดับขึ้น AI ที่เข้ามาใช้ในโรงเรียนจะต้องให้เด็กเริ่มเรียนรู้เรื่อง AI ChatGPT Copilot จาก Microsoft เรื่องพวกนี้ต้องเรียนรู้หมดเลยระบบการศึกษา อีก smart สารบัญระบบความโปร่งใสของเทศบาลในการขอ กำลังสนับสนุนขออนุญาตพื้นที่ขอภาษีงดภาษีเรื่องนู้นเรื่องนี้ เอกสารเป็น paperless การทำงานของเทศบาลจะต้องทันสมัยขึ้นและโปร่งใสขึ้นทันที เรื่องพวกนี้เป็นตัวอย่างนี่3อย่างแรกแต่จริงๆมี8ด้านเสาไฟต้องมี QR code อัจฉริยะเรื่องพวกนี้มาหมดเลยมาภายใน6เดือนต้องทำเสร็จ ทราฟฟี่ฟองดู ที่ประชาชนบ่นเรื่องฝาท่อไม่เท่ากันถนนเสียจุดนู้นจุดนี้จุดนั้น ต้องสามารถรายงานผ่านทราฟฟี่ฟองดูและแก้ไขได้ภายในเวลาสั้นๆและสามารถวัดผลได้เรื่องนี้ภายใน1เดือนต้องเริ่มใช้งานได้1เดือนใช้ทราฟฟี่ฟองดู6เดือน Smart City ต้องทำงาน6เดือนถนนโคราชต้องแก้เสร็จ เรื่องนี้คือเรื่องเร่งด่วนที่จับต้องได้เลยในสมัยมารุตและที่สำคัญครอบภาพใหญ่ เราไม่มีคอร์รัปชัน เราไม่มีการเรียกรับใดๆ นะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ชูธงเลยของมารุตครับ
ทางนี้นะคะนายมารุตผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาหมายเลข 3 เป็นผู้สมัครรายเดียวนะคะที่ไม่มีทีมผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลแต่ก็พร้อมที่จะทำงานร่วมกับผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลทุกๆกลุ่มค่ะเพื่อร่วมกันพัฒนาเทศบาลนครนครราชสีมา สำหรับนายมารุตชุ่มขุนทดนะคะก้าวเข้าสู่ธุรกิจส่วนตัวปี 2560 ค่ะก่อตั้งบริษัทคลาสเริ่มต้นด้วยธุรกิจโรงเรียนกวดวิชาและธุรกิจน้ำดื่ม หลังจากธุรกิจกวดวิชาเริ่มซบเซานายมารุตได้เปลี่ยนรูปแบบธุรกิจมาเป็นโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษ จากนั้นเขาและทีมงานก็ได้พลิกโฉมธุรกิจมาเป็นร้านกาแฟค่ะใช้ชื่อว่าคลาสคาเฟ่ ความสำเร็จและเป้าหมายในอนาคตคลาสคาเฟ่ได้รับการยอมรับว่าเป็นแบรนด์ที่เชื่อมโยงกับชุมชน ตั้งเป้าที่จะนำเทคโนโลยีมาสนับสนุนธุรกิจ เพื่อสร้างความยั่งยืนและเติบโตไปพร้อมกับชุมชนค่ะ ซึ่งก็ ผู้สมัครแต่ละท่านนะคะก็จะเริ่มทยอยนะคะมาชี้แจงแนวนโยบายนะคะว่าเมื่อที่ ได้รับเลือกเป็นนายกเทศมนตรีแล้วเนี่ยจะได้ทางประชาชนในเขตเทศบาลนครนครราชสีมาเนี่ยก็จะได้รับอะไรกลับไปบ้างนะคะก็ KCTV เปิดให้แต่ละท่านนะคะได้มาแสดงวิสัยทัศน์ด้วยค่ะ